บอก งานใหม่ในเมืองนะครับ คืองานล่า bounty นะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นในเมืองเรามาก่อนนะครับอ่ะ จุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีบอกในแผนที่นะ ก็คือดูคลิปแล้วก็มาทำตามได้เลยนะครับ ใครไม่ดูก็เสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปนะ โอเค ตอนทำคลิปตอนนี้จะ บอกจุดให้นะครับ แต่หลังรอบหน้านะครับ หลังรอบหน้าตอนที่ย้ายจุดจะไม่มีบอกแล้วนะครับ จะไม่มีใบนะ ใครดูคลิปไม่ได้ผลประโยชน์ไปนะครับอ่ะ อย่างแรกพอมาถึงจึ๊บจะเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ให้เราคุยกับเขานะ แล้วก็ เอ่อรอสักพักหนึ่งนะครับ เขาจะบอกให้รอนะ ให้รอเอาเขาเรียกว่ามันจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับ bounty ที่เราจะไปล่านะครับ อ่ะรอสักแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็จะ เอาอ่ะเนี่ยเห็นไหม bounty contract เอาให้ ตอนรับงานพยายามตอนเราคุยเสร็จพยายามอย่าเดินไปไหนไกลจาก เอ็น พี ซี นะครับ ให้เราอยู่ใกล้ๆแถวๆ เอ็น พี ซี ไว้จนกว่าอันนี้จะเด้งเข้าตัวนะ ค่อยเดินออกไปที่อื่นนะครับอ่ะ อ่ะพอมันเด้งเข้าตัวเสร็จแล้ว เราก็แค่ ดูว่ามันอยู่ตรงไหน แค่นั้นเองอ่ะ อยู่จุดแดงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ขับรถไปมาแล้วขับรถไปได้เลย นะครับพอมาถึงแล้ว อ่ะสมมติว่าคนที่ลงรถมานะครับ แล้วมันไม่มีเอ่อเขาเรียกว่า map ให้ดูนะ minimap แค่กดตัว I นะครับ กดตัว I ขึ้นมา แล้วก็ติ๊กตรงนี้เห็นไหมโชว์ minimap เนี่ย ติ๊กออกนะครับ minimap มันจะมา อ่ะวิธีเล่นก็แค่ เห็นในตัวหัวมงกุฎสีแดงๆไหมครับ ใช่ ก็แค่ไปล่ามันแค่นั้นเอง ง่ายๆชิวๆโอ้ เปิด God mode ก่อนนะ เห็นใช่ไหมมันยืนอยู่นี่ไง ก็แค่ยิงบอสบอสมันจะเดินนำครับง่ายๆเอานี่ พยายามยิงบอสมันให้ตายก่อนแค่นั้นเอง ถ้าบอสมันหายก็คืองานจบนะครับ ถ้าบอสมันหาย นะแต่นี่ผมจะไม่ยิงลูกน้องนะผมจะ เออเขาเรียกว่า รีบทำแล้วก็รีบไปให้มันจบไวๆนะครับ ปึ๊บ ได้ตัวมาได้ตัวมามันจะวิ่งไม่ได้นะครับเห็นปะ มันจะวิ่งไม่ได้นะมันจะวิ่งแล้วมันสะดุดสะดุดสะดุดอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ใช้ท่าอะไรไม่ได้ด้วยนะ มันจะเดินละไม่ได้กระโดดไม่ได้ด้วยนะครับ เหี้ย โดดไป นะจะกระโดดไม่ได้นะครับยิงได้นะ ยิงได้แต่กระโดดไม่ได้ ก็ยิงหัวเวลายิงหัวจะแรงกว่ายิงตัวนะครับ พยายามยิงหัวแล้วกัน แต่ยิงหัวนัดเดียวไม่ตายนะ เอ็น พี ซี แต่ยิงหัว damage จะเยอะนะครับ ได้ bounty มาแล้วไปไง ให้กลับนะ กลับไปตรงจุดที่เราได้รับงานนั่นแหละ เออ จุดนี้อยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้พวกบ้านนะอย่าลืมมาซื้อกันด้วย ถ้าใครแบบไม่อยากไปต่อมาตรงโมเตลเสียเวลานะ จ่ายรอบเดียวก็คือไม่ต้องจ่ายอีกแล้วแต่โมเตลต้องจ่ายทุกสองอาทิตย์นะครับ นะ แล้วก็เอามาส่งนะครับเห็นไหมกด collect reward เราจะได้เงินนะครับ เงินจะสุ่มนะ สุ่มจน น้อยสุดไม่รู้กี่พันนะครับสูงสุดประมาณห้าหกพัน นะต่อรอบนะครับ โอเคก็อย่าลืมมาทำกันนะครับทุกคน เล่นให้มีความสุขแล้วก็ระบบใหม่ๆเดี๋ยวจะตามมาอีกนะครับ เจอกันเล่นให้สนุกครับบาย